มีเรื่องดีๆรายงานจากจังหวัดปราจีนบุรี พบในไลน์กลุ่มของคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีมหาโพธิ์หรือกตตร.โดยพันตำรวจเอกมงคลโทเป๋า ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีมหาโพธิ์ได้โพสต์ภาพคลิป ขณะนำเจ้าหน้าที่ตำรวจเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงพร้อมระบุข้อความว่า ได้มาเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและติดตามการปรับพื้นที่สร้างบ้านของนางพยอมทับเจริญอายุ 71 ปีณ บ้านเลขที่ 71 หมู่ 4 บ้านท้ายดง ตำบลดงกระทงยาม อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี
เมียเอาเสื้อตัวเก่า
มาวันนี้ถ้าไม่ได้กลับไปในเมียบ่นนะเนี่ย
พร้อมภาพ ที่กำลังเยี่ยมนางพยอม
ต้องได้อีกตัวงั้นอ่ะ
ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
มันต้องเก่ง
และดูพื้นที่ที่กำลังปรับเตรียมการก่อสร้างบ้านและติดตามความคืบหน้าของการสร้างบ้านพักหลังใหม่ให้กับผู้ติดเตียงแทนบ้านหลังเก่าที่ผุพัง สอบถามความเป็นมา พันตำรวจเอกมงคลกล่าวว่าจากที่ได้ไปทำกิจกรรมชุมชนยั่งยืนในโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนนี้ เป็นกิจกรรมเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติพื้นที่หมู่บ้านดงกระทงยามที่ทางทุกๆฝ่ายทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
รอยผุก็มีครับเนี่ยรอยผุ
หน่วยงานอื่นๆ รวมทั้งชาวบ้านผู้นำท้องถิ่น
โดนภัยธรรมชาติ
จะได้ร่วมมือกันในโครงการ
เสาก็แตกหักแล้วครับ
นับจากการเข้าชุมชนเพื่อทำการเยียวยารักษา
นี่ครับ เสาก็แตก
การให้โอกาส และ
หลังคา
ป้องกันจับกลุ่ม
ก็ผุ
หรือการตรวจอย่างละเอียดช่วยเหลือสนับสนุนปรับเปลี่ยนวิธีคิด
นี่ก็ บริเวณ โดยรอบ
การพัฒนาฟื้นฟู
ที่อยู่อาศัยก็
จับมือร่วมใจ
ฝนก็ตกใส่ครับเนี่ย
การสร้างขวัญและกำลังใจ
เวลาฝน
นำความปลอดภัยกลับคืนเสริมสร้างความแข็งแรงวางแผนให้แน่น ที่ให้ทุกคนร่วมแรงเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดแล้ว ในทีมงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดนี้ ต้องเข้าประชาชนได้ง่ายมีความพร้อมทั้งร่างกายจิตใจและสมองซึ่งทีมงานต้องเป็นชุดบูรณาการประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองสาธารณสุข และปปส.ในการลงตรวจเยี่ยมได้ออกตรวจเยี่ยมประชาชนเพื่อพบปะพูดคุยประชาสัมพันธ์แสวงหาความร่วมมือในการตรวจหาข่าวตรวจสอบเป้าหมายของยาเสพติดทั้งผู้ขายผู้เสพนี่เองได้พบกับครอบครัวของนางพยอมทับเจริญอายุ 71 ปีผู้เป็นแม่หัวหน้าครอบครัวแต่ป่วยติดเตียงสามีเสียชีวิตแล้ว มีหลานเล็กๆเฝ้ายายอยู่ที่บ้านส่วนลูกสาวและลูกเขยต้องไปรับจ้างฉีดยาฆ่าหญ้า
แกสั่งของมาให้แบบนี้ครับ
สอบถามผู้นำท้องถิ่นทราบว่าครอบครัวนี้เป็นคนดีไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเป็นครอบครัวยากจนแต่ทำมาหากินด้วยความสุจริต ได้พบสภาพบ้านที่เล็กผุพังมาก หลังคาสังกะสีเก่าและพังเสาตัวบ้านเริ่มผุอาจยุบลงมาเมื่อใดก็ได้ ในบ้านไม่มีห้องสุขาที่จะอำนวยความสะดวก เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจและเป็นแบบอย่างในการไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในชุมชน จึงได้เตรียมสร้างบ้านพักหลังใหม่ที่ใหญ่และแข็งแรงทนทานกว่าหลังเก่าที่ผุพังมากแล้วดังกล่าว เริ่มจากการปรับปรุงพื้นที่ก่อสร้างวางแปลนบ้านล่าสุดนี้เริ่มมุงหลังคาบ้านแล้วในขณะนี้และจะได้มอบบ้านใหม่ให้กับครอบครัวต่อไปมีกำหนดในวันที่ 28 มิถุนายนนี้
เลื่อนเตียง ดูดิเห็นไหมเห็นไหม ขึ้นหลังคานะ ขึ้นโครงนะเดี๋ยวบ่ายจะมุงหลังคาแล้วบ้านใหม่ เห็นไหม นะ อะไรนะ นี่ไงก็เนี่ยขึ้นเสามีมุง ให้ทำโครงหลังคาแล้วเดี๋ยวบ่ายนี้จะให้ช่างมุงหลังคาแล้วจะได้อยู่บ้านใหม่นะ รีบหายเร็วๆนะกินข้าวเยอะนะเดินขึ้นบ้านเลย ไหวไหม นะเดี๋ยว วันนี้มีหลังคาแน่ เนาะ มองเห็นยังไงไหมเห็นปะเห็นไหม น้ำมีนวลขึ้นมาหน่อย
ก็ ค่าอาหารทางสายตัวเนี้ยเดือนละ3,000 กว่าบาท หนูไม่ทันพาไปหนูบอกค้างไว้สอง ทั้งนักเรียนด้วยทั้งอะไรด้วยโอ้โหมันหนักค่ะช่วงนี้ เพราะว่าแกกินเองโดย เป็นโจ๊กแค่นๆทั้งหมด แต่ว่าก็กินไม่ได้แบบ100%เพราะว่ากินปุ๊บแกจะสำลัก เราก็ให้กินเยอะไม่ได้ ใช่ ก็ต้องเป็นทางสายด้วยบางทีก็กลางวันก็เป็นทางสาย ถ้าเย็นเรามีเวลาก็ป้อน ถ้าไม่มีเวลาก็ทางสาย
ก็รักษาตัวมาก็ได้ประมาณตั้งแต่ ต้นปีเนาะ
จ้ะ
ก็ได้ลูกสาวดูแล
จ้ะ
แล้วก็ทาง ผู้นำชุมชนเขาก็มาดูแลดีอยู่เนาะ
ใช่จ้ะ มีอสมเข้ามาดูแลอยู่
ครับผม ก็ดีใจไหมที่จะได้บ้านหลังใหม่ ดีใจดีใจเนาะ อืม ก็ ผู้นำหมู่บ้านก็ดูแลอยู่เดี๋ยวก็สำเร็จครับพี่สู้ๆนะ สู้สู้ๆครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ลงมาสำรวจ ที่บ้านนางพยอมทัพเจริญ ขอทราบรายละเอียดนิดนึงนะครับว่า มีประชากรในบ้านประมาณกี่คนครับ
มี6 คน
แต่ก็ยังไม่มีรายได้ใช่ไหมครับ
รายได้หลักมันก็ ค่ะ
ครับ
เพราะรับจ้างทั่วไป
ครับ ส่วน นางพยอมทัพเจริญก็ติดเตียงมาได้ระยะหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่
แล้วมีความภาคภูมิใจไหมครับ
ครึ่งปี
ที่ว่า ได้โครงการดีๆจากชุมชนยั่งยืนได้รับบ้านหลังนี้ครับ
โอ้มีความภาคภูมิใจอย่างมากแล้วก็สุดซึ้งกับผู้นำชุมชนหลายๆคนแล้วก็ขอบคุณท่านผู้กำกับเป๋าค่ะที่เป็นคนเดินเรื่องทุกอย่างให้ได้บ้านหลังนี้ขึ้นมา
ครับ แล้วยังไงแล้วก็ ดูแลตอนนี้ก็ยังดูแลคุณแม่อยู่เนาะ
ใช่
ก็อาชีพว่ารับจ้างทั่วไปอาจจะ
รายได้มันไม่มั่นคง
ได้ ไม่มั่นคงเนาะแต่ก็ได้บ้านหลังนี้ก็มีความภาคภูมิใจ
ใช่
ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ พันตำรวจเอกมงคลโทเป๋า ผู้กำกับศรีมหาโพธิ์และพันตำรวจเอกสมชายขอค้าผู้กำกับแม่กลองจังหวัดสมุทรสงคราม อีกทั้งกำนันสนธยา พร้อมด้วยผู้ใหญ่ภูดิตจตุรัสพร้อมด้วยผู้ใหญ่บุญส่งสิริอรุณปัญญา ที่นำโครงการดีๆมามอบให้กับ นาง ที่ได้รับบ้านหลังนี้ ขอบคุณกิจกรรมดีๆที่ได้มอบให้ มีความอิ่มบุญกันทั่วหน้าครับที่ได้รับบ้านหลังนี้ ผู้ได้รับมอบบ้านน้ำตาไหลเลยดีใจมากกับกิจกรรมของ สารวัตรท่านนี้ครับขอบ
ครับสวัสดีครับก็ ช่วงนี้สภ.ศรีมหาโพธิ์ได้เข้าไปทำโครงการชุมชนยั่งยืนอยู่ที่หมู่ 3 หมู่ 4 ของตำบลบ้านดงกระทงยางนะครับในระหว่างที่ไป เอ็กซเรย์พื้นที่นะครับไปเดินเยี่ยมบ้านทุกหลังใน หมู่ 3 และหมู่ 4 นะครับก็ปรากฏว่าไปพบที่บ้านหมู่ 4 หลังนึงนะครับปรากฏ เป็นบ้าน ที่ครอบครัวค่อนข้างจะฐานะยากจนลำบากนะครับแล้วก็แม่เนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยนะครับแล้วก็ ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ต้องมีคนคอยดูนะครับส่วนลูกสาวเนี่ยก็ มีอาชีพ รับจ้างฉีดยา ข้าวฉีดยาฆ่าแมลงในนารอบๆหมู่บ้านนะครับแล้วก็มีลูกเล็ก2 คนอยู่ที่บ้านนะครับทีนี้ ส่วนสามีก็ไปรับจ้างการรับเหมาก่อสร้างรับจ้างทั่วไปนะครับก็ เป็นครอบครัวที่เป็นคนดีรู้จักทำมาหากินนะครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด แล้วก็ตัวสภาพบ้านเนี่ย บ้านนี้ก็เป็นบ้านเก่าหลังคาก็เป็นไม้ผุแล้วนะครับสังกะสีก็ ที่มุงหลังคาเวลาลมพัดมาก็จะเปิดออกนะครับส่วนต้นเสา รอบๆบ้านเนี่ยเก่าโดยเฉพาะเสากลางบ้านเนี่ยนะครับมี ข้างท่อนล่างเนี่ยเป็นปูนแล้วก็ท่อนบนเป็นไม้ต่อขึ้นไปครับแต่ส่วนที่เป็นปูนเนี่ย ก็ ปูนผุยุ่ยออกหมดแล้วนะครับเหลือแต่โครงเหล็กซึ่งดูท่าแล้วก็เหมือนกับ รอวันจะยุบลงมาวันไหนยังไม่แน่ใจนะ ก็เลย อยากจะช่วยเหลือนะครับก็เลย ปรึกษากับเพื่อนๆในรุ่นนะครับว่า เรา ช่วยกัน สร้างบ้านหลังนี้ให้กับคนที่เป็นคนดีแต่ว่าอยากจนและลำบากนะครับแม่ก็ป่วยติดเตียงอยู่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับบ้านหลังที่อยู่นี่ก็เป็นบ้านที่ไม่มีห้องน้ำเลยครับเวลา เปลี่ยนแพมเพิร์สเสร็จถ้าเกิดแม่จะอาบน้ำก็ต้องอุ้มออกมาอาบน้ำอยู่ด้านนอกนะครับที่เตียงผู้ป่วยนะก็ ตั้งใจว่า ในระหว่างที่เขาไปทำโครงการชุมชนยั่งยืนก็จะได้ถือโอกาส ไป บอกบุญนะครับบอกบุญเพื่อนๆหรือว่าพวกคนรู้จักอะไรใครอยากจะร่วมทำบุญสร้างบ้านด้วยกันก็ยินดีนะครับตอนนี้ก็เริ่มดำเนินการ สร้าง ตอนนี้ ตั้งเสาขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นโครงแล้วนะครับว่าวันนี้ช่วงเย็นนี้ก็ได้มุงหลังคาก็จะเร่งทำให้เสร็จนะครับคือตั้งใจกันไว้ว่าจะ ทำพิธีมอบบ้านนี้ให้กับผู้ป่วยติดเตียงเนี่ย วันที่ 28 มิถุนายนครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็เร่งดำเนินการจะให้เสร็จให้ทันนะครับจะสามารถได้อยู่บ้านในชั้นเดียวเนี่ยมี นอนห้องรับแขกห้องครัวห้องน้ำ อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ แม่จะได้ไม่ต้อง ลำบากในเรื่องของการหาห้องน้ำ
มานิสนับบุญรายงาน
แล้วก็ได้ บ้าน
ชัชวาลและชัยถ่ายภาพ จากจังหวัดปราจีนบุรีครับ